โอ้โหครบรอบสองปีนี่ปล่อยตู้มาดุจัดเลยนี่ก็ปาไปตู้ที่สามแล้วนะ รอบนี้นี่ใส่เป็นเบจิต้ากับโกคูบูมาเลยนะกับสายก็อตคินี่เอง นี่น่าจะเป็นโงกุนตอนโมโหจัดนะที่สามารถเสียบอกไปกับเบจิต้าตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหตอนหญิงยะโสอีกแล้ว <laughs> ฉากนี้อีกแล้ว โอเคปล่อยมาอย่างนี้แล้วก็เปิดดิแต่ว่า เปิดตู้ครบรอบสองปีนะ <laughs> เปิดครบรอบสองปีเหมือนเดิมนะ เพราะว่าใน ticket ผมเนี่ยเหลืออีกอย่างละ กี่ใบเนี่ยนี่เหลือใบหนึ่งกับนี่เหลืออีกสองใบก็ สามพัน เพชรพอดีไงแล้วก็ได้เปิด step ฟรีอย่างละตู้ไงเออน่าจะคุ้มกว่า ไปกับ New Character Rate คูณสอง step ที่ห้าเนี่ย มาวันนี้เนี่ยมาเอาแค่เบจิโต้บลูตัวเดียวนะตัวอื่นเนี่ยไม่สนแล้วนะ โอ้โหแล้วมาเป็นพอร์ตเดียวนะ โอ้โหพอร์ตเดียวจะได้อะไรวะเนี่ย โดนยับเลย โอ้โหแล้วเป็นซิลเวอร์พูลตัวโคตรเล็ก ดันไปก่อนเลย หวังเอาดับหน้า หวัง fake out แล้วกันนะ มาหน่อยดิ ท่านผู้เฒ่าเต่า โอ้ยฮีโร่ล้วนอีกแล้วมั้งเนี่ยคูริลินเนี่ย extreme มาแล้วเฮ้ยเดโบรี่เว้ยถือว่าดีหน่อยนะ แต่ว่าเบจิโต้บลูไงเอ้ย fake out แล้วเว้ย เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ยซินเชลอนเนี่ยตัวตั้งแต่ชาติไหนวะเนี่ย ยังไม่มีเลยโอ้โหแล้วเจ้าสื่อ โอ้โหทาเลส นี่ไงหมดยัง อือหยำฉาไง เออการันตีตัวละครใหม่จริงๆว่ะโอ้โหโคตรหยาบ ไม่เป็นไรครั้งแรกเปิดสักราชไปมาครั้งที่สอง กับ step ที่หก ลุย ขอที่มันแจ่มแจ่มแจ่มบะแจ่มบ้าน่ะรู้จักไหม หัวฟ้าฟ้าน่ะ โอ้โหแล้วมันลดพอร์ตผมหรือไม่เหลือสักพอร์ตเลย แล้วโอ้โหไม่มีการการันตีอะไรเลยเว้ย อืมซิลเวอร์พูลก็อย่างว่าแหละไม่มีสักพอร์ตไง นี่ไง เสมอไง แม่นยิ่งกว่าหมอดู มา บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ย ไม่มีตังค์แล้วไม่มีเพชรแล้วนะ รอบสุดท้ายกับตู้นี้แล้วนะ มาหน่อยสิวะโอ้ยทรังคิส เฟกเอาอีกสักทีดิผู้เท่าเต่าอีกสักทีนึง โอ้โหสิบแปด หมดแล้ว โอ้โหแล้วหยำฉาไง โอ้โหแล้วนี่เทนจินฮังไง พลังมนุษย์กู้โลก หมดแล้วนี่ไงหมดไปดิ โหเปิดเอาอะไรวะเนี่ย เนี่ย step สุดท้ายแล้วนะ step ที่เจ็ด กดไป มา ขอเถอะจำจำน่ะ ต้องการอยู่ตัวเดียวน่ะ ทำไมคนอื่นออกง่ายจังวะขออีกสักตัวน่ะเบจิโต้บลู โอ้ยเมฆสีทอง เป็นซูเปอร์ไซย่า เฮ้ยเอาว่ะ แบบนี้ชื่นใจหน่อยได้ตุ้ยท้องไงเออได้แอนิเมชันดีๆหน่อย เราเป็นเลดพูไงแล้วโบลี่ออกมาไงโอ้โหไม่ออกมา แห้งไหมแห้งไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่ไงเราวิสมาไง เรียบร้อยไปดิ เคาะเคาะ อุ้ยมาแล้วป่ะจังหวะนี้มันต้องมาแล้วป่ะ สอง sparking นี่ต้องมีกลิ่นของเบจิโต้บลูไง เพราะแอนิเมชันยังเป็นสีฟ้าเลยไง เอาวะ ฮึบ ตัวแรกเป็นไพกูฮัง นี่ไงล่ะจีจี้โอ้โหได้ตัวใหม่ด้วย โอ้ยยำฉาอีกแล้ว นี่ตัวแรกเออโอเมก้าเชลลอนเอ้ยตัวที่สองมาติดต่อกันเบบี้เรียบร้อย มีอีกไหม มีอีกหน่อยดิ เอ้ยแถมอีกหน่อย เฮ้ย หมดแล้วเฟกเอา เรียบร้อยหรือยัง อ่า โอ้โห อืม เรียบร้อย สามมันตีแรก ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะ นี่สามดาวแล้ว ไม่เคยเปิดตู้นี้เลยเนี่ยเพิ่งจะมาเปิดวนครบไม่เป็นไร เราไปอีกตู้นึงดีกว่าตู้แห่งความหวังไง มาวนไปหลายรอบแล้วมันต้องให้ละ วนยิ่งกว่าวงเวียนอีกมา step ที่หก step ที่หก step ที่ดีที่สุด ไหนขอชมหน่อยเถอะ โอ้ port เดียวโอ้โหมันงกจังเลยแค่ port ยังไม่มาเยอะเลย มันจะได้อะไรวะเนี่ย ฮึบ อือหือ Fake Out ไปเอ้ยเลดพูนะ ยิงไป เออเฮ้ยเออเฮ้อเสมออีกแล้ว วับเข้าให้นะ ฮีโร่ล้วนไปหนึ่งที อือหือ สุดยอดไปเลยนะ อือหือ โอ้โหเค็มจัดเลยนะเอ้ย sparking ไงโอ้ extreme นี่ไม่ Fake Out ให้นะ โอ้โหเรียบร้อยไหมเฮ้ยช้าๆแบบนี้นี่ไง Fake Out ไงมาแล้วแก้วตาทรัง ทรัง เปิดตั้งแต่เจ็ดดาวเหลือง ตอนนี้เนี่ยจะเจ็ดดาวแดงอยู่แล้วโอ้โหหกดาวแล้วสุดยอดเลยว่ะ หกดาว plus ครับ เรียบร้อย แล้วนี่ก็ สิบตัวหนึ่ง multi ครั้งสุดท้ายและท้ายสุด ไม่มีเพชรแล้วตังก็หมดแล้วนะ ฮึบ โหลดนานๆโหลดนานๆโอ้โหเหมือนเมื่อกี้นี้เลยเหมือนเมื่อกี้นี้เด้เลยกับตู้ที่แล้ว มาหนึ่ง port แล้ว step ต่อไปก็ port หายไปเลยนะชาวไซย่าเนี่ยตายหมดแล้ว <laughs> ฟิเซอร์เนี่ยฆ่าไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่โงกุลนี่ไง port เลยหมดไง ความผิดเนี่ยฟิเซอร์เต็มๆไงโอ้โหแล้วโงกุลก็ไม่ไหวไง ตูมเรียบร้อยไม่เหลือชิ้นดีอ่ะ โอ้โห อะไรมันจะเค็มขนาดนี้ นี่ก็ครบรอบ เอ่อสองปีมาเดือนนึงแล้วนะ ไม่คิดจะแจกอย่างอื่นให้มั่งเหรอ เฮ้ย เฟกเอาหน่อย โอ้โห เบจิต้าหำตุงอะ โอ้ลาดิส โอ้โห ย้ำฉามาทุกตู้เลย หมด โอ้โห หมดพอดีจริงๆด้วย โอ้โห extreme หนึ่งตัวว่ะ โอ้โห โคตรคุ้ม โคตรคุ้มเนี่ย โอ้โห โดนไปเป็นหมื่นบาท ไม่มีอะไรเลยอะ แล้วเหลือสอง step สุดท้ายอะ กับการันตีอะ อย่างละหนึ่งตัวเนี่ย โอ้โห โอ้โห เราหมดกันนายไปเยอะละ นี่ไง กดออกแล้ว ปึ๊บ นี่กดเลยรวดเร็ว ความไวเป็นของปีศาจไง ชึบ โหลด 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 โอ้โห อยู่ที่ดาวนาเมกที่ยังไม่แตกไง โอ้โห แล้วทั้งมาไง อุ้ย อย่างนี้ก็ จำกัดเหลือสามตัวแล้วตอนนี้ โงสี่ โอเมก้าเชลอน แล้วก็เบจิโต้บลูไง อืม แต่กูรู้สึกเหมือนไม่ถึงเบจิโต้บลูเลยว่ะ <laughs> ลางสังหรณ์ มันเหมือนไม่ใช่ เออ มันคืออะไร ขอเถอะ <laughs> แม่งเอ้ย แค้น แค้นจริงๆ โอเค ครั้งต่อไปเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะสำหรับการเปิด ตู้ครบรอบสองปีนะ เพราะว่าผมโดนมาค่อนข้างจะเยอะและหนักมากนะ เป็นครั้งแรกที่โดนเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท <laughs> กับตู้ตู้เดียวนะ แล้วรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ปีที่แล้วก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ แต่ว่าได้มาสองดาวไง แต่ตอนนี้โลภไง อยากได้อีกสักตัว โอ้โห แล้วเป็นอวกาศครับ นี่ไง ซูเปอร์ไซย่า ขอละ โบลี่ ออกมาหน่อยนะ รอบนี้ โกลเด้นพู การันตีแน่นอน เพราะมันการันตีอยู่แล้ว โอ้โห เราไม่มีโบลี่เลยอะ เอ้ย อื้อหือ ระเบิดนะ นี่ไง ซูเปอร์เซียสาม โอ้ย เอาว่ะ ยังไม่เคยได้แอนิเมชันนี้เลยสำหรับผม มันต้องมาแล้วล่ะ แอนิเมชันใหม่ของผม เบจิโต้บรูยังไงเล่า มาสิ
見よ、無限に強さを高める肉体と不死身の体を。